ไอ้แซ่เต๋า CGG มาท้าแข่ง ROV ว่ามากับทีมงานสุดตึงและทีมผมนะประกอบไปด้วยกิจไง Remix วาน้อย บาโฮสุดหล่อและ MRX นะฮะ สู้กับทีมเต๋า CGG ซึ่งไม่บอกว่ามีใครนะ แต่แน่ๆมีสอนรามสายเกรียน และบอกเลยว่าเกมแม่งโคตรเดือด คิดว่าอดีต pro player Free Fire มาท้า RoV แบบนี้จะหมูแน่นอน บอกเลยงานนี้ไม่หมูตึงจริง ๆ จนทุกคนต้องเอาจริงแบบสุดๆนะ และจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันมีทั้งหมด 3 เกมแบบตึงๆ แบบว่าดูกันยาวๆเลย ยังไงอย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะครับ นี่กูต้องเจอสอนรามจริงๆเหรอวะ จะไหวเหรอวะ นี่กูแบบคนที่มาเติมเสือกเป็นวาน้อย นี่กูต้องแบบมันจะดีเหรอวะ ส่งสอนรามไปเจอต๋อง กูอยากเอาต๋องมาเจอสอนรามพอแล้วมั้ง
คือไม่ได้แบบไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ต้องพูดว่าย้ำนะครับว่าไม่ได้โม้ ส่วนตัวของผมเนี่ยคือผมเล่นมาเนี่ยพูดตรงๆว่าผมเพิ่งเล่นได้ 2-3 เดือน แต่ผม supreme วันแรกที่ re-rank ส่วนน้องผมสเมิร์ฟมาสอนรามลูกซูนีแนะนำตัวไปน้อง
ชื่อสอนรามครับ เล่น offlane main ฟอเรนติโนครับ
แล้วก็น้องผมอีก2คน อันนี้คือเด็กเก็บมาเลี้ยงครับ บอกไปน้อง
จอร์จชาวไร่ครับพี่พร้อมตบทุกรายครับผม
ชื่อคิวปิดครับ ฉายาคิวลูกเทวดาครับ ชื่อจาครับพี่
อยากส่งปลาไหลในตำนานไปดวลกับฟลอเรนติโน่เลยอะ
รามฟังพี่ ครับมึงบอกว่าถ้ามึงเกิดก่อนกิจงานจะเป็นยังไงนะ
ก็ไม่ได้เกิดไงครับ เอาง่ายๆฝั่งตรงข้ามอ่ะ ถ้าจะมากัน5คนปิดผมคนเดียวก็จะเอาลงยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะรวมกันมามัดรวมกันมาก็ offlane นะครับ ได้นะครับ
offlane เลย offlane นะน้องผมอยู่ offlane นะ
ตรงนี้ดูว่ะพี่อยากให้เขากรี๊ดอ่ะ
ตาแรกเลยเหรอแบนฟอเรนตาแรกเลยเหรอแบงค์บอกแล้ว
เดี๋ยวรอจิ้มเดี๋ยวไปเก็บ react เขานี่จิ้มดูได้ react แล้วเนี่ย
บอกแล้วเล่นกับเขาสนุกเวลาฟังเขานะเขาพูดได้เป็นชั่วโมงพี่ต้องหาผ้าเช็ดหน้าด้วยน้ำลายเปียกหน้าไปหมด
ปล่อยแล้วเอามูหลาดไปสับแม่งเฮ้ยเดี๋ยวงั้นพี่ขอไป off ด้วยขอไปเจอสอนรามหน่อยวะ
สอนรามโนหนึ่งเลยนะ
โนหนึ่งเลยนะพี่วี
เขาเก่งนะพี่เขาเก่งนะ
เฮ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วกูเล่นเดียวสุดเนี่ย โอ้มาจริงว่ะถ้ากูโดนเทลไล่ยิงนี่ชิบหายเลยนะ
เทลฟอร์เรนแน่เลยว่ะดูทรงละ
เฮ้ยอีกี้ว่ะ เชี่ยดาบมาดีนะ เฮ้ยดาบน่ากลัวอยู่นะอีกี้เนี่ยสุพีมนี่คือแบบอีกี้แม่งออกรัวๆวันนี้เล่น
ไม่ต้องเอาชนะขนาดนั้นหรอกเอาสูสีสูสีให้ดิ
ใช่
เอาแก๊กกับตูเลนไหม
เดี๋ยวแก๊กกับตูเลนมึง เอาตายเลยเหรอ
แก๊กเตียวเซียนแก๊กเตียวเซียนก็ได้แก๊กเตียวเซียน
รีวิวเตียวเซียนไปในตัวไปไอสัตว์ รีวิวเตียวเซียนแผ่นใหม่ไปในตัว
เอาเลยใครเล่นเตียวเซียนอ่ะ
ไอ้นั่นไงไอ้มิกเล่นเตียวเซียนโหดเขาต้องเอาดีแรกมาเพราะมีไอวอลอ๋อเฮ้ย มึงต้องแบนดีแรกนะเกมเนี้ยเดี๋ยวมันตั้งไอวอล
ผมสงสารเขาไปแล้วพี่
ดีแลกเนี่ยต้องแบนเลยไอ้ที่เอาตัวตั้ง ice wall ออกเดี๋ยวมันเข้ามือเขาถนัดเลยเฮ้ยเขาแบนแบบรู้งานอยู่นะดูดิ
จริงจริงจริง
คือแบนคีล่าแบนอะไรแบบเขาดับจริงจังแล้วเราต้องจริงจังนะหรือว่าเขาอาจจะพูดเสร็จแล้วแม่งมีคนนั่งเล่นอยู่ใต้มือถือมันปะวะดูดิ
มีที่ไหนแบนเลียวมะ
มีแบนเลียวม้าด้วยไอ้เชี่ยมันแบบ
ของจริง
line up เขามีไลแคนอัลมอนพีหมูหวานเกตเสิร์ต CGG โหยสัตว์
แพ้เถอะเฮียแล้วให้พิธีจีเล่นเทลแทงอ่ะ
ฟอเรโลตันเลย
ช้าง
เฮ้ยโหลดไวด้วย สุพีมส่วนมากจะโหลดไวนะนี่โทรศัพท์กูร้อนเฉยเลยเฮีย
เฮ้ยดึง
พี่ขอโทษ
เชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว
มันเริ่มเลยนะ
เชื่อแล้ว
คนละโยชน์เลย
ไอ้กระตัง
เฮ้ยหลบกระสุนกูด้วย
เฮ้ยเขาฟิวอยู่แล้วพี่
เฮ้ย
กระสุนอะไรเงี้ย
แช่พี่
เฮ้ยเชี่ย
ล่างกับล่าง
กูยิงโง่หรือเขาหลบเก่งวะเนี่ย
เขาก็เป็นพี่เขาก็สุพีมาเขาแนะนำตัวเราเมื่อกี้
จริงสุพีมด้วยตัวเองด้วยนะ
โอเคเพิ่งโดนเม็ดแรกนะ
ไอพี่
ฟุก
ขออนุญาต500นะครับ
ข้างบน
เลยเดินอย่างนี้
เชี่ยแล้วมันสู้บูลาดได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยหวาเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยไอ้เหี้ยหวาเกือบตายสัตว์
เป็นไปได้เหรอ
เดี๋ยวฟิกหนีผมอะ
เฮ้ยกิดล้วง
ได้
เอาไปเลยเอาไปเลยผมไปให้
ออกละออกละไปละไปละ
ผมน่าจะรอดนะ
ช้างหิวเลือดเฮ้ยเปิดไม่ได้อะ
เฮ้ยวาจะกลายเป็นไก่น้อยแล้ว
กลับร่างเดิมวากลับร่างเดิม
มาละบนสองพี่มันฟาร์ม
เฮ้ยมึงแช่ช้างเลยเหรอ
ไม่โดนอ่ะ
อย่าตื่นเต้นดิ
เฮ้ยอีกี้เป็นจัดเลย
ผมงงว่าผมดึงไม่โดนเอง
พี่มันน่าจะตีดาร์ก
พี่แล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ถ้าจะรวมกันมามัดรวมกันมาก็ offlane นะครับ
มาแต่ไกลโพ้นเพื่อสอนรามเลย
เฮ้ยรามน้องมึงทำอะไร
มันล็อกผมพี่
เออไม่เป็นไรน้องตัวเดียวเองน้องไหวไหวไหว
ปล่อย5ตัวเขาว่าอย่างเงี้ย5ตัวเอาเขาลงยากหน่อย
โอ้โหเขาบอกว่า
เฮ้ยว้าวไอ้เชี่ยว้าว
ตาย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 มาแล้ว
สวยพี่
เฮียเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮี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 ยแม่งบ้าเฮียแม่งคลั่ง
ไอยู่นะเอาไปเล่นไปเป็นเลยนะเนี่ยมีขอสัก skill ด้วยพี่ช้ามากเลยอ่ะ เออครับ
ไม่มีอะไรช่วยนะล้างเฮ้ยดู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 ตัดดูตัดดูตัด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 มีดึงนะดึงแล้วดึงโอ้ยที่อยู่ด้วย
จะตายแล้วพี่
แค่สาม
โอ้ยไม่ใช่สาม
ไอ้สัตว์
พี่เต่าพลิกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ดึงได้นะ
ไม่มีดึงที่สาม
เห็นจะเล่นยังไง
เอ็มเอเข้ามือละเริ่มเข้ามือละ
เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ววอร์ม
เขาจะเล่นเขาจะเล่น
เฮ้ยมันจะลำจะลำ ดูฟอร์เรนลำดิเหี้ย ไอ้สัส
ไม่ผมช่วยไม่ได้พี่ตรงนู้นน่ะ อุ้ยตายตายอยู่ตายอยู่
กูจะยิงกูก็เกรงใจแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาล้างแล้ว
ไอ้สัตว์ซูมแตก
ไอคิวแล้วพี่ไอคิวแล้วแต่ไหลนะไอคิวอะ
ช้างหลบ
เลือดกินเลือดตากินเลือด
ผมมากำลังไป โอ้โหโดนเน้น
พอเลนตีไปแล้วนะพอเลนตีไปแล้วนะจะเล่นสูงนะ
กำลังไป ไม่มีลาพี่40
ช้างเฮียอะไรโดนแข่งได้ปะเนี่ย กูกำลังอึ้งอยู่กูกำลังอึ้งอยู่ว่าช้างมันโดนแข่ง
โดนแข่งทั้งเกมเลย
ไม่เขารอกดจังหวะสวยๆไงพี่รอกดตอนผมดูหรือเปล่า
ดีพี่ไม่ไหว
จริงๆเขาล้าง ปล่อยไม่ได้
ดึงโดนดึงโดน
คนดีนะพี่
เอ๋มีสลิง
เดี๋ยวผมไล่ดึงให้เรื่อยๆพี่
ไม่น่าได้ใช้ละไอสัตว์แข็งใช้ทิ้งแม่งไปเลย
มันล้างแล้วนะ
ไม่มี skill 4วิ 3วิ 2
มีคนกดดันมา
พร้อม
กูไม่มีรองเท้าตีไวยิงช้าขึ้นเยอะเลย
เกิดอะไรขึ้น
กูรอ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 โอ้โหเหี้ยไม่ตายโอ้โหเหี้ยกูโดนเดลเซียนตายมึงไม่แบนเดลเซียนวะ
ประเด็นติประเด็นติ
ฟอเรนตาย เอ้ยเหี้ยหลบไอสัตว์
เล็งอีกกี้ใช่ไหมบอกมาเมื่อกี้
เหี้ยเล็งฟอเรนตั้งโยก
ข้างล่างมีเวฟพี่
เดี๋ยวเขาเดินออกมา
แกไม่รอดแน่
เหี้ยเว้ย
กูว่าแล้วทำไมทีแม่งจะแพ้ไอ้เหี้ยเอาไปแจกไอ้สัตว์
อันนี้กี่เกมอ่ะอันนี้กี่เกมอ่ะโอ้พี่ผมโดนยัดคนเดียวเลยมันเอากูคนเดียว
กูสงสารแต่กูจำเป็นต้องยิง
พี่เขากดแข่งแล้ว
เหี้ย
เอ้า เฮ้ยโอ้โห
ช้างไปเอ๊ะแก๊กไปดันมา
เฮ้ย
อุ้ยเขาตรวจแล้ว
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตรวจแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยสวยพี่
แหมหมด
ตาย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 
โอ้ย กูทำอะไรลงไปวะเหมือนกูฆ่าสัตว์เลยเหี้ย
ให้เขาไปแก้รอบหน้า
ให้เขาไปแก้รอบหน้า
เลยให้เขาเล่นเลยให้เขาเล่นก่อน
มีกินอายอยู่นะแต่
รอบพี่ให้เขายื้ออีกรอบอ่ะ
กูส่งไอ้ต่องลงมาแทนไอ้ต่องมึงมานี่เดี๋ยวกูนั่งดูไอ้เหี้ย
เทพเจ้าฟอเรนไปเจอกับเทพเจ้าปลาไหลไปพี่
ไอ้เหี้ยไอ้ไปเรียกต่องมาดิ
เออ
โอ้โห
หรือเราจะต่อให้เขาไหมไม่ออกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
มึงต้องต่อกันเนี้ยไอสัตว์ตอนเนี้ยพวกมึงแบบไปดับแก้เขาแบบเขาแพ้ดับไงฝีมือเขาได้แต่เขาแพ้ดับนี่กูยิงแบบเหมือนกูยิงแบบเหมือนกูยิงคนแก่หรือกูยิงเด็กตายอะไอ้เหี้ยเกมเนี้ย เทพเจ้าสอนรามกูล่อไป8ตัวเลยเหี้ย
แต่เขาพยายามเล่นสุดแล้วนะผมว่า
มันตัวมันไปแก้ไงไอ้วามงก็ใจร้ายเหี้ย แล้วมีแจนเข้าป่า แล้วมึงเล็งแต่สอนรามไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหลือออฟป่ะพี่ออฟกับป่าเขาอ่ะพี่เลือกเลย
เขาเล่นฟอร์เรนอยู่แล้วออฟเขาอ่ะเขาขอไหม
แบนป่าไปแบนป่าไป
อดีต pro player Free Fire ปะทะนักแข่ง RoV งั้นพวกเราอ่ะจะต้องไป Free Fire ด้วยเว้ยเขาไปยิงสู้แม่งไอ้สัตว์มันถึงจะใช่
ไปโดนเขาขี่เขาบอกกลัวอีกหรือเปล่าเลยต้องแบน
สรุปเราต่อ2 นาทีนะ
ยืมบอล2 นาทีใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วแต่ได้หมดอ่ะ
คิดว่าไง
ผมว่าก็น่า
นาทีเดียวพอไหม
2 นาทีนั่งดูเขาแบบทำความชิบหายให้ป้อมเราเขาก็ไม่ได้มีตัวตีป้อมแบบแรงขนาดนั้นปะอ่ะกูนั่งดู2 นาทีอะ
เป็นคนเล่นแล้วเนี่ย
2 นาที2 นาที2 นาที
รอดูเขาไป
<laughs> สอง <laughs> ดูเขา กูเดินไป donate
donate
ให้ตัวหนึ่ง donate ให้ตัวหนึ่ง
เดินไปโดน
หวันหรือเปล่าไอ้ยันเก้
เฮ้ยทำไมมันหายหมดวะไอ้เหี้ยมันหายหมดวะมันอยู่ไม่ฟังมันอยู่พุ่มไหนสักพุ่มนึง
ต่อให้2 นาทีพี่ต่อให้2 นาทีเขา
เฮ้ยมันประมาทละไอ้มันประมาทละชาวนากับงูเห่าไอ้เหี้ยมันประมาทละเอาบัฟมันเอาบัฟมัน
สัตว์
ระวันอยู่ฟาร์ม
เขาเบรดป่าแล้วนะผมบอกก่อน
เบรดป่าเอาเลย
เฮ้ยมันนานมากอะถ้าเป็นสัก3 นาทีเนี่ยนี่แค่2 นาที
มังกรขึ้นเหรอพี่
2,000 years later.
หายไปหมดวะ
1
2 3 มาแล้ว ไอ้ยังไม่ได้สักป้อมเลยสัตว์
พี่กินโนบัฟ
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าเหมือนเก่งอะต่อให้เอ้ยต้องจัดแล้วอะ
งั้นผมเอารุนแทงมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยกูด้วย กูโดนลำมันเปลี่ยนคนลำไอ้สัส เหี้ยลำกูเป็นไก่เลย
เอาแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ลำเป็นว่ะ
เฮ้ยฟอเรนตัวเดียวอ่ะ เอาไงจะเข้าเอาขวาได้นะซิ่งเลยซิ่งเลยเฮ้ยพี่กดผิดครับพี่กดผิดเที่ยลืม ขึ้นนาทีก่อน
เฮ้ยบนโดนกดนะ คิกซี่เดินลงมา
เมื่อกี้ได้ไฮไลท์เลย
ทำไมพี่ดูยัง
พี่ลงไปล่างนะ
มาเลย เฮ้ย
มันทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยฟิกเกอร์เฮ้ยเฮ้ยไปไอ้เหี้ยสัตว์เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย
ตัวว่ะ
อาป้อม
เราหนักนะ
ไอ้เชี่ย เฮ้ยช็อตนี้แบบคิกซี่แบบแกล้งเดินเหี้ยอะไรของมันวะไม่ใช่มันเดินท่าอะไรไม่รู้มันคือก่อนที่มันจะเข้ามามันคือท่าเหี้ยอะไรวะ
บนตัวเดียวไปไหม ไป
กูไป
รับแล้วนะ เขาจะเบียดฟ้าเขาจะเบียดฟ้า
ไปหรอกเต็มใจแล้วไปเดี๋ยวโยนเกินเฮ้ยเขาแกล้งเหรอว่าเกมแรกเนี่ย
ตอนเลยใช้ได้เลยตอนเลยใช้ได้เลย
เออ
อุ้ยโยนแล้ว
เฮ้ยโยนเหลี่ยมมาเนี่ย
ไอ้พลินน่าติดแล้วพี่
นี่มันเดินกันเยอะว่ะเฮ้ยทำไมเกมนี้มันแบบมันดูออเป็นจังวะ
มีเวฟนะคนมีเวฟ
ฟอร์เรนส้มมะเนี่ย
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้ล้าง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไรพี่โดนดักอ่ะ
กูโดนดักในแดง
ขี่รถชนได้นะพี่
เออชนเดี๋ยวกูบินตามจะชนใคร ขี่ไปดิขี่ไปดิ
เปิดตาดิเปิดตาดิพี่
วันสาม
เฮ้ยมาติดแล้วเฮ้ยโอ้โหซ้อนสวยจัดเลยซ้อนสวยปะ
อยู่ยิงอยู่ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าตาย
สวย
พี่เอาเลยพี่
กูไม่ตายสัตว์ตัวเยอะเนี่ย เรือโคตรยากเลยกูโคตรจนเลยสัตว์ 2,600 เลยเฮีย ขี่คิกซี่ยังไม่ตาย
คือผมต้องกระโดดก่อนแล้วก็กดปะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทีมฟ้าขอหยุด
อ๋อใช่ไอ้เหี้ยผมต้องกระโดดก่อนพี่
อย่าพึ่งกูเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เข้าห้องน้ำโอ้โห โคตรเหี้ยเลยแข่งกันอยู่เข้าห้องน้ำเย็ดเป็ด
เยี่ยวแตก
โอ้
ขอบคุณครับ
กูรั่วเลยสัตว์เหี้ยแม่งเรากระจอกขนาดเขาแบบแวะเข้าห้องน้ำเลยวะ สัตว์เอ้ายังไง
จะเลียหมา55
อะไรนะ
โอ้พี่มิงไม่ช่วยเลยอ่ะ
โอ้โหกูช่วยเหี้ยอะไรได้ท่านี้เหรอ
หยิบโทรศัพท์มาแม่งก็ไล่กูละดีว่า
ไอ้เหี้ยกูไล่ยังไงวะเนี่ยท่ากูดูดิหมุนเนี่ย
น่าอยู่ข้างล่างนะมุดข้างล่างอยู่ปะด้วยอย่าง
จะเล่นแล้วจะโดนแล้ว
เฮ้ยฟิกโยกฟิกโยก
เล่นได้เล่นได้
จะโยก ตัวลอยตัวลอย
เล่นได้เล่นได้ไม่ติดแล้ว
กูเข้าไป
ที่แข่งที่แข่งที่แข่ง
เอ้ากูเล่นโจ๊ก
โดน ตาย
วิฟอร์เรนแม่งลำแบบสัตว์
ได้
สวยมีฟิกเกอร์มีฟิกเกอร์เฮ้ยกูเล็งโจ๊กนะเว้ยทำไมกดไปกดมาได้ฟอร์เรนวะ ไอ้สัตว์อุ้ยหน้ามีตอนนี้มากเลยเฮ้ยมันล้อป้อมเราแล้วว่ะพอมันเล่นปืนแล้วเข้ามือมันว่ะ
พี่ชนนะพี่ชนแล้วนะ
ยิง
โอ้ยไม่ตายอีกไอ้สัส
ยิง
ไม่มีขีดไม่มีขีดไม่มี
อุ้ย
13ไปตั้งป้อม
15เป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 เลย
ดูแม่งลำดิเฮ้ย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 ดูแม่งลำดิ
ติดบอลเลนนะพี่
เชี่ย
ฟิกมาด้วยแหละ
ไม่ต้องกันก่อนต้องกันก่อนละ ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มันฟิกมาพอดีอะติดตัวมันเลย
เห็นละ
อยากได้โอนิอาร์มันวะ อ้าว
ไอ้จ๊อกจะตาย
อะไรพี่แก
ลาก่อน กูอะลาด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายได้เลยเนี่ยโอ้ยานมาแล้วกูตาย
กูไม่อยู่แล้วเว้ยกูทำอะไรไม่ได้
เก็บเว็บเลยเก็บเว็บเลยกลาง เฮ้ยเขากินเว็บกลางนะ มันม่วงตัวเดียวกลาง
มีมันม่วงตัวนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูทำอะไรได้อะป้าไอ้เชี่ยตัวกูไม่โคตรเหี้ยเลยสัตว์ กูทำอะไรได้เหี้ย
อย่ายังไม่หมดเลยอย่ายังไม่หมดเลย
เฮ้ย
อะไรไม่ได้จริงพี่
กูก็ทำอะไรไม่ได้
กูช่วยอยู่พี่
ตีป้อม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 ไอ้ เหี้ยมาดิ ไอ้
กูเหมือนคีบเลยอ่ะ กูไม่เล่นตัวแบบง่อยอย่างนี้นะไอ้สัตว์ ไป
ผมหนีไป off ผมหนีไป off แล้ว
เราต้องเข้าสู่ตำแหน่งของจริงแล้ว
เฮียเซริก้าไอ้สัตว์โดนหยาดรัวๆเลยไม่มีฟิกเกอร์
ไอ้เหี้ยเราไม่เล่นฟอร์เรนกับหยานกูเป็นแม็กกูจะช่วยไอ้เหี้ยวายังไงวะไอ้สัตว์คือแม็กอะมันควร buff แบบว่าตอนมันสะบัดมือแล้วมันกระจายออกอะเหมือนอิลูเมียยังพอโอเคนะเหี้ยกูเหมือนแบบว่าโอ้เย่เข้ามาสิเข้ามาสิหมุนแบบ โอ้ขี่หัวนะ
แบนไปเลยลูอี้ตีมี่อะไรเป็นตีมี่
แบนตีมี่
ขอบคุณครับพี่เอก
ไม่ต้องดับช่วยกันแต่ว่าแบบว่าเอาแบบตัวที่แบบเราลองดับด้วยการเชื่อมจิตเว้ยเราสู้ด้วยฝีมือมันลำบากแล้ว เขาเอาจริงละเกมนี้เราต้องดับด้วยการเชื่อมจิตเอาแบบว่าเราไม่ตายเลยไหม
อาจจะไวอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องจบไวนะว่าแบบเราแบบไม่ต้องตายอ่ะ
ได้ว่ะพี่ผมเป็น offlane มันเป็นทีมันต้องเสียสละ
ฮีโร่แบบ
ลิกเตอร์ไอ้เรื่องดีทุกตาเลย
ทำไมเขาแบบเลือกตัวดีทุกเกมเลยอ่ะ
เราไปแย่งฟอร์เรนเขานี่หว่าก็เลยอยู่ตัวเอง
โอ้ตาย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เกม
เฮ้ยเดี๋ยวเราตายสองเลยสัส
สวยจัดพี่เขาอะ
ทำล่างกันนะ
พี่ได้มาโบได้พี่ได้ครับ
ไม่โตโร่เห็นได้นะ
ไอ้ลิกเตอร์หายนะลิกเตอร์หายนะลิกเตอร์
โตโร่โตโร่โตโร่
ป่าอยู่ล่างด้วยนะป่าอยู่ล่างด้วยนะ
ผมรอเลยรออยู่ไปคิวแล้ว
เหี้ย ไวเลยไม่ตุย
มาล่างเลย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 เอาป้อมแตกได้
ล่างได้
อีกอะ
ปั๊มเลย พี่
อันนั้นกลับ
ใส่
เหี้ยป้อมไม่แตก
โอ้โห เอลซ้ายนะ
ผมมังกรนะ
เว็บนั้นเกียร์จะช้าได้ปะเปิดเล่นต่อไหม
ได้ได้ มันมานะมันมาแล้วมันมา5ตัวมันมา5ตัว
นี่ถอย
มา5ตัวพี่ทาง
ไม่ได้ไปนะ
อย่างเป็นเลยว่ะ
จะเข้าเลสอะถ้าแทงเข้ามาเลส
ถึงปูถึงปู
โอ้โห
ผมมีชุบผมมีชุบก็อยู่นี่นะ เอาตัวที่เสร็จออกก็ได้พี่
เอากลางแตกได้ปะ
มา
ไม่มีตันนะ เอาโตโร่ถ้าเขาเข้ามาเอาโตโร่
อุ้ยโดนสแต็กระเบิดด้วยแบบตาย
โตโร่ตายโตโร่ตาย
แตก
บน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 
แทงห้าตีเลยตีเลยตีเลย
ไม่แตกหรอไม่แตกหรอที่บนไม่แตกหรอก
เออ3 นาที ใครอยู่บนวะ
ไอ้ลิกเตอร์พี่
กำลังมาไม่มี
เอาได้เอาได้เอาได้ ก้อน
ถึงโตโร่ก่อนโตโร่ก่อนโตโร่ก่อน ตามไปเลยพี่รอจุดอยู่
นาทีแล้วว่า
ไอ้
ผมเลสผมเลส เล่นบนได้
บนได้บนได้ กลางรับเป็นเพื่อนหน่อยดิพี่
เหลาไปเลย เหลาไปเลย
ไอ้ลิกเตอร์
เฮ้ยกูโดนอ้อย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เทรดเลยเทรดเลยโซโล่
ตายนะ ไปเล่นกลางต่อเลย
ต่อได้นะกลางต่อกลางต่อ
กลางแล้วบนได้นะเดี๋ยวทำเว็บบนไว้ให้ไม่ต้องเล่นสุดเดี๋ยวมันเล่นบนสุด
สวยเลยเชี่ยเอาว่ะ
ไม่มีล้างต้องบอกก่อนว่าจะมีล้างมั้ย
เยี่ยกูเจ็บ
ค่อยๆค่อยๆ skill มันเคลียร์คีพี่เย็นเย็น
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆผมว่าเราเบรกทุกก๊อฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวบนออฟเจก็ได้เขาจะเก็บคลิปไว้นะไอ้อีนิดอะ วางด้วย เก็บ skill ไว้หน่อยก็ดี รออยู่ที่รออยู่อยู่รออยู่
ได้
wave บนมี wave wave บนมี wave
เจ็บ
โอ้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 สวย สวย
โซโล่ยืนไหวไหม
ยิงฮึบ
ผมพี่ผมฝาก
อุ้ย
ไอ้สวยพี่
ไม่นู่นแล้ว
พี่กินรอมันได้ไหมพี่เอาเรือนรอ
ไอ้แข็งแข็งแข็ง
มันไม่มีใครมาแล้ว
เลยได้ลำได้ลำได้ลำลำพี่พี่ไหว
มาแล้ว
พี่
ดูดเลือดมา
ลำอีก
ไอ้ฝั่งเรา
เร็วกว่านี้คิริโตะคุง
ไม่ตายด้วย
สัตว์อยู่คนเดียว
เหี้ยไปไม่ได้คนหนึ่ง
เอ็มไว
มีชุบเอาคนก่อนก็ได้นะพี่เขาจะเข้ามาเทรดคีบอะ
จบไปแม่งไปเลยสัตว์นะเหี้ยไอ้เหี้ยจบ แม่ง ไอ้เหี้ย
อ๋อคลิปหมดแล้วโอ้โหเหี้ยเหลือตัวเดียวอะไรอะพี่ จบไปเหี้ย
เพราะมึงไอ้เหี้ยรามเพราะมึงตัวเดียวโง่ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยจีจีเว้ยไอ้เหี้ยแพ้ก็ยอมรับเว้ยไอ้เหี้ยคุยกับเขาเว้ย
ไม่ผมบอก
ไวจัด
มันจบไป
ต้องดูว่าเขาจะเอาไงต่อน่าจะ ติดลม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพวกผมยอมรับฝีมือครับ พวกผมรับสภาพครับ ถ้ามีโอกาสพวกผมฝึกวรยุทธ์เมื่อไหร่พวกผม
ไหว้กันตรงนี้ดูเอาไหว้กันตรงนี้ดูมีคนอยู่ตั้งหลายคนดูไหว้กันตรงนี้
แพ้คือแพ้รามแพ้คือแพ้แพ้คือแพ้น้องไม่ต้องอ้าง
มีลูกเพจถามครับพี่เต๋าว่าพี่เน้นเติมไวหรือเปล่าฮะ เกิดไม่พักเลยพี่
ขอโทษด้วยครับถ้าคำพูดคำจาใดที่มันไม่ถูกใจใครอะไรยังไงขอโทษด้วยครับวันนี้ผมมาสนุกนะครับ
สนุกใช่
ครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ไปเล่นกันใหม่ครับ
ครับครับครับไว้เจอกันนะครับไว้เจอกันนะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอุ้ยถ้ามา Free Fire ก็เละนะผมบอกเลย
ไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวขอฝึกก่อน Free Fire
ไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมขอไปฝึกเพิ่มก่อนครับถ้ามีคำพูดคำจาอะไรที่ มันพลาดไปขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันครับ ครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ทีมผมก่อนครับผม
โอเคครับสอง เฮ้ย แกคิดว่าฉันไม่เป็นเหรอ?